I feel like they always come fired up to
อ้าว เปลี่ยนครับดูสิครับทางฝั่งซ้ายครับ Energy มาดุกใช้ฟ้าคำรามครับ ตัวละครไทยครับ นี่เป็นตัวละครที่มาเปิดตัวในศึก Tekken เจ็ด ภาคล่าสุดครับ เป็นตัว ดี แอล ซี แล้วก็มาเปิดตัวที่ประเทศไทยด้วย
Other six foot something character, the other tallest boy in the game.
โอ้โห ได้ เห็นตัวละคร จาก ไทยสักทีนะครับ ฟ้าคำรามครับ
And Game, he wants to get taller.
น่าแล้วผู้บรรยายสองคนที่นู่นนี่ออกเสียงถูกด้วยนะครับ ฟ้าคำราม
But Heizama sticking with the Heihachi here, but Fahkumram coming out for Energy Marduk, not
มาแล้วครับ ฟ้าคำราม ครับ ตัวละครจากไทยครับ
a character.
โอ้โห ได้ต่อ combo ก่อนครับ Energy มาดุก ขอเรียกฟ้าคำรามแล้วกันนะครับ โอ้โห ดูอะโอ้โห combo ชุดใหญ่มาแล้วครับสองชุดติดติดกันแบบนี้นี่ได้เปรียบเยอะเลยโอ้โหแทงเข่าเข้าไปอีก โอ้ perfect ไหมเรียบร้อยเลยครับ ยกแรกดุเหลือเกินครับ Energy มาดุกนี่เปลี่ยนมาใช้ตัวละครฟ้าคำรามนะครับ ช่วงหนึ่งเนี่ยฟ้าคำรามเป็นตัวละครที่ถือว่า meta มากนะครับ ตัวละครฟ้าคำรามนี่เป็นตัวละครนักมวยไทยนะครับ ที่เขามีประวัติส่วนตัวนะครับว่าเขาเริ่มต่อยมวยไทยแล้วก็เก่งมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วสุดท้ายเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้สูงสองเมตรนะครับ แต่ว่าไปโดนฟ้าผ่า พอฟ้าผ่าปั๊บเนี่ยแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกาย แล้วสุดท้ายเลยกลายเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาครับแหมจริงสร้างตัวละครนี้ขึ้นมาก็มีเกร็ดความรู้หรือว่ามีประวัติที่น่าสนใจเหมือนกัน สุดท้ายก็กลายเป็นแชมป์มวยไทยในอายุ สิบแปด แล้วครับ
Bro, every time he set up
แล้วช่วงหลังก็ครอบครัวโดนจับตัวไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเองแล้วก็ครอบครัว
I call.